มาจ้ะเขาก็เดินหาเห็ดกันหลายคนเลย เราก็ มันเห็ดมันไม่มีหรอกจ้ะ เขาเขารู้จักเห็ดหลายอย่างอยู่นะ เห็นเขาเก็บไปหนังไก่อะไรพวกนี้เก็บหมดเลย เราไม่ทันเขาหรอก นี่เพื่อน พอได้ไหม เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะว่ามันจะใช้ได้ไหม ฟังเสียงนกดิ ร้องน่ากลัวจริงๆเลย มันก็เริ่มเน่าแล้วนะเพื่อนๆนะ ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ออกนะ นี่ใช้ได้นะจ๊ะนี่ เออเราล้อออกไปแล้วมันเขียวจ้ะ ถ้าเขียวไม่อร่อยแล้วจ้ะ ฟองน้ำนะ อืม ดีเลยจ้ะ ดีดีดี ดอกนี้ผึ้งหวานเนี่ยนะ เขาชอบกินแกงมากเลย เพราะว่าบ้านเรามัน พี่สาวก็ชอบคั่วเนย ก็คือบ้านเรามันเป็นแบบว่า เครื่องครบอะ เพื่อนๆเข้าใจเนาะ เราอยู่นี่ไม่มีเครื่องอะ แกงก็ได้ความอร่อยอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แกงอะไรบ่อยนัก ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ ดูดิ นี่เราได้แค่นี้นะเพื่อนได้ไม่เยอะหรอก เห็ดเกาลัดเยอะแยะเลย ได้เลยได้เลย มีทั้งแก่ยังไม่แก่นะ เดี๋ยวก่อนเนี่ย ดอกหนึ่งเพื่อนๆมันอำพรางตามากเลยนะ เห็นปะนี่ <laughs> ดอกหนึ่งจ้าอำพรางตาเรามากเลย ดีไหมเนาะ ได้อยู่นะ อันนี้น่าจะเป็น ฟองน้ำน่าจะโดนกิน มันอร่อยเนาะ เดี๋ยวออกก่อน เนี่ย ต้มอร่อย กรุบๆจ้ะ เพื่อนผึ้งหวานแถวนี้เยอะอยู่นะ แต่เราไม่ได้มา <laughs> วันนี้มาก็ดูจะช้าเกินไปแล้ว จ้ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าดีไหมนะ เดี๋ยวไปลองตัดดูก่อน หัวแน่นๆจ้ะ เตรียมลามกันนะจ๊ะ เหลืองเลย เหลืองส้มเลย น่าจะได้ขาไปทอดอยู่นะนี่ อืม อันนี้เดี๋ยวเลาะฟองน้ำออก แถวนี้มีเห็ดอยู่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามา ดิมก็ไม่อยากเข้ามาเนาะคนเดียวเนาะ ถ้าข้างนอกยังพอมีบ้างก็ไม่อยากเข้ามาเนี่ยดีถ้าดี อันเนี้ยดี มาจากทุกคน เอาเข้าไป เพราะว่ามันหนาว ใช้ได้อยู่นะ เนี่ยใช้ได้อยู่จ้ะ เนี่ยเพื่อนๆนี่อีกดอก นี่ เห็นปะ อีกหนึ่งดอก มาเลยมาเลย เดี๋ยวไปเล็มดูว่ามันได้ไหม นาทีนี้ง้อเขาละ ทุกคน ดูดอกนี้สิ มาดูมาลุ้นกัน มันก็แน่นอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเล็มเล็มเอา เพื่อนมา เข้ามาลึกอยู่นะแต่ก็อยากตัดเลยอ่ะ มันมีแสงแดดหรอกเพื่อนๆเรารู้สึกมันไม่น่ากลัว แล้วก็มีคนมาด้วยแหละเขาหาอยู่แถวข้างนอกเนี่ย นิ้วล้อออกดีเพื่อนดีดีดีอยู่ดี นี่ ขายาวๆอันนี้ จะได้ไปทอดอยู่มั้งเดี๋ยวขาเนี้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะต้มไว้ โอ้ดูดิ เพื่อนมันเป็นแมงอะ ตัดอีกทีนะนี่ ได้อยู่ ก็เลาะเลาะไอ้เขียวเนี่ยออก หมดฤดูกาลแล้วจ้ะ อันนี้ดอกใหญ่เพื่อน อันนี้ทำพันธุ์แล้วนะ เนี่ย เราก็เก็บไว้สองดอกนะเอาไปทำพันธุ์นะเอาไปฝาก ป๊อปปี้อ่ะ วิถีชนบทน่ะ เราเอาไปฝากเราจะไปฝากให้เขาทำเชื้อ แล้วก็เดี๋ยวจะขอมาหน่อยนึง <laughs> เอาไปปล่อยที่สวน ดูดิ เอานะจ๊ะดีอยู่นะ อืม เพื่อนเก็บเห็ดผึ้งทราย มาวันนี้ได้เห็ดผึ้งทรายด้วยนะ มีเห็ดผึ้งทรายนะจ๊ะของอร่อย ห้าดาวหรือสี่ดาว นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวเราเอาฟองน้ำออก นี่นี่นี่อีกดอก เห็ดผึ้งทรายของอร่อยเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆไปทำแจ่วก็อร่อย นี่ นี่ เพื่อน นี่แก่แล้ว โอ้อันนี้ท่ากินเลยเพื่อนๆได้อันเนี้ยสองดอกเพื่อนๆจะได้อันเนี้ยสองดอก นี่ได้อันเนี้ยสองดอก นี่ ได้แค่นี้ ไปรวม ได้เท่านี้จ้ะทุกคน เดี๋ยวเราไป ไปตัดขาใกล้ๆจักรยานนะตรงนี้มันเข้ามาลึกเรากลัวจ้ะ เดี๋ยวออกไปก่อนนะจ๊ะ เดินกลับแล้วจ้า ดูเห็ดสิแอบอยู่ จ้าเพื่อนๆมาเลยมาเลยเห็ดแอบอยู่ เห็ดแอบอยู่นะเธอ มาเลย ไปไปด้วยกัน ลุ้นกันโอ้ยขางามจ้ะ เพื่อนๆงาม งามเลยจ้ะงามงามงาม งาม งามนะ ได้เกาลัดอีกดอกเพื่อนดู เห็ดเกาลัด แอบอยู่นี่ดอกนึง ไปด้วยกันไป อ้าวไป มาเลยมาเลย มันจะใช้ได้ไหม ลุ้นก่อน โอ้นิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วโอ้ดูเห็ดเฮิร์ตดิเนี่ย เห็ดใบไม้ร่วงขึ้นแล้วนะแต่ว่ามันมีไม่กี่ดอกเลยยังไม่เก็บนะ เพื่อนนี่ดอกเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดผึ้งนี่แหละเพื่อน เห็ดผึ้ง นะ มันก็ไม่รู้จ้ะ มีคนมาเดี๋ยวเราเก็บเก็บเก็บใส่ใส่อันนี้ไปก่อนเนาะ ใส่ถุงไปก่อน นี่จ้ะอีกดอก สองดอกเพื่อนๆมาอยู่ มาจ้ะ สามดอกจ้ะ ดอกนี้ ลุ้นกัน โอ้โหเพื่อนๆมันต้องปาดเยอะอยู่นะ เอาท่าเขาก่อน เดี๋ยวไปปาด ดูเอา